ม็อบของเรามีทุกภาคนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน THE STANDARD นะครับผมพามาที่บริเวณแยกราชประสงค์ซึ่งวันนี้ก็มีการนัดหมายในส่วนของกิจกรรมม็อบ3กันยายนนะครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมว่าตอนนี้ผมอยู่บนบริเวณสะพานลอยนะครับอาจจะอยู่ที่สูงก็ไม่สามารถให้เห็นบรรยากาศ close up ได้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะลงไปนะครับเดี๋ยวรอทางด้านของกลุ่มทะลุฟ้ากำลังจะโปรยกระดาษข้อความต่างๆลงจากบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับวันนี้ม็อบ3กันยายนโดย กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นัดหมายมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับที่จะมีการจัดกิจกรรมคู่ขนานไปกับการอภิปรายหรือลงมติไม่ไว้วางใจนี่ฮะ อันนี้น้องๆก็กำลังโปรย กระดาษข้อความต่างๆลงไปด้านล่างนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนนะครับ
ยังไม่โตก็สวยนะ น่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะ น่ารักน่าชมอยากเป็นสาวมัธยมมาชมชื่นใจ ทำยังไงจะได้น้องเรียกรอร่างกายทำยังไงจะได้น้องมาเรียกรอร่างกายอยากเป็นสาวทำยังไงได้เป็น แฟน
นี่เป็นการโปรยกระดาษข้อความต่างๆของกลุ่มทะลุฟ้านะครับที่ โปรยจากบริเวณสะพานลอยตรงแยกราชประสงค์ลงไปบริเวณพื้นถนนราชดำรินะครับคุณผู้ชมครับวันนี้กิจกรรมม็อบ2กันยายนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มีการปิดถนนนะครับบริเวณ ตั้งแต่แยกประตูน้ำนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นแยกประตูน้ำแล้วก็มีการตั้งเวทีตรงใกล้ๆกับบริเวณหน้าบิ๊กซีราชดำรินะครับ เสร็จแล้วแนวของผู้ชุมนุมก็จะถอยกลับมาฝั่งบริเวณ แยกราชประสงค์ก็มีการปิดถนนปิดการจราจรบริเวณนี้ทั้งเส้นเพื่อที่จะสามารถ คุมพื้นที่แล้วก็รักษาความปลอดภัยบริเวณนี้ได้กิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับวันนี้กิจกรรมบนเวทีหลักก็คือการปราศัย โดยแกนนำ โดยบุคคลที่เคลื่อนไหวทางการเมืองในรูปแบบต่างๆนะครับผมไล่เรียงชื่อเนี่ยอาจจะ ไม่หมดแต่ว่าขออนุญาตยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับอย่างเช่นแนว แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอย่างเบญจาอาปันนะครับครูใหญ่อัธพล เป๋าไอลอนะครับ แล้วก็ตี้พะเยาอย่างนี้นะฮะมีวันนี้มีครูลูกนัดด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการปราศัยไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับส่วนไฮไลท์ก็คงจะรอในช่วงของหัวค่ำนี้เดี๋ยวผมพาลงไปดู บรรยากาศข้างล่างนะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนิดหนึ่ง นี่ฮะถ้านี่คือบรรยากาศบนบริเวณสะพานลอยของแยกราชประสงค์นะครับถ้ามองลงไปด้านล่างฝั่งแยกราชประสงค์นะครับก็จะมีรถห้องน้ำที่อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงที่เปิดเครื่องเสียงแล้วก็จัดกิจกรรมอยู่บริเวณนี้ก็ตลอดทั้งเส้นนะครับที่มีการปิดการจราจรแล้วก็จัดกิจกรรมเดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างนะครับ เข้าใจว่าฝั่งนี้น่าจะสะดวกที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมคู่ขนานนับว่าเป็นวันที่3นะครับคู่กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะครับ ในสภาผู้แทนราษฎรเองก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่พรุ่งนี้จะมีการลงมติ การจัดกิจกรรมการชุมนุมนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีการจัดมาตั้งแต่วันแรกที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะครับคือวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็วันที่1นะครับเมื่อวานนี้ที่แยกอโศกโดยกลุ่มของณัฐวุฒิ ใสยเกื้อกับบก.ลายจุดนะครับก็มีการจัดชุมนุมคู่ขนานเช่นเดียวกันวันนี้เป็นกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมส่วนวันพรุ่งนี้เป็นกลุ่มรีเดมนะครับนัดหมายชุมนุมที่ เคลื่อนตัวไปบริเวณสวนลุมผมลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราหาทางออกกันนิดนึงครับคุณผู้ชม นะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายใน ของกิจกรรมวันนี้เบื้องต้นนะครับเพราะว่า จริงๆก็ค่อนข้างมืดแล้วแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งฟังการปราศัยที่บริเวณหน้าเวทีนะครับ การชุมนุมที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ ยืนยันในเรื่องของเพดานเรื่องของข้อเรียกร้องต่างๆนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศภายในกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูจนกระทั่งใกล้ถึงทีนะครับ นี่ก็มีคล้ายๆกับบรรยากาศถ้าเป็นส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับถนนคนเดินนะครับคุณผู้ชมก็มีพ่อค้าแม่ขาย มาตั้งแผงขายของต่างๆนะครับ บางส่วนก็นำขนมอาหารมาแจก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศไปจนถึงหน้าเวทีนะครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมหายใจนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลงบันไดมา ก็จะมีนี่ฮะแผงค้าขายต่างๆนะครับที่บริเวณนี้แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับหลายคนก็มาจัดเป็นบูธกิจกรรมมาขายหนังสือหรือเป็นกลุ่มกิจกรรมต่างๆก็มา ตั้ง อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นการแจกหนังสือนะครับในส่วนของ สถาบันพระมหากษัตริย์นี่ฮะก็มีการระดมทุนต่างๆซึ่งแน่นอนว่าบรรยากาศการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ย ก็เข้าใจว่ามีการจัดพื้นที่ล่วงหน้านะครับคุณผู้ชมทั้งส่วนของทางเข้าออกต่างๆส่วนของความปลอดภัยหรือแม้แต่ส่วนของเวทีเพื่อที่จะง่ายต่อการบริหารจัดการของตัวผู้จัดกิจกรรมเองแล้วก็เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ นี่ ผม เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยฮะเข้าใจว่าเป็นคณะราษฎรนะครับก็อยู่บริเวณด้านหน้านี้เองนะฮะ นี่ไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับ นี่เป็น คณะราษฎรนะครับที่มาทำการแสดงเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับคุณผู้ชมนี่เข้าใจว่าเป็นคณะราษฎรที่ก็มาจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเวทีนะคุณผู้ชม เวทีเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณสะพานลอยหน้า กับห้างบิ๊กซี ราชดำรินะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อันนี้เป็น ป้าเป้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นที่รู้จักกันในการเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ฮะ หลายคนก็ คุ้นหน้าคุ้นตาป้าเป้านะครับ ผม นี่ฮะ หลายคนก็ คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ บรรยากาศนี่ฮะก็ อย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นการรวมตัว คือเจ้าภาพก็คือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับพูดกันแบบง่ายๆอย่างนี้ส่วนที่เหลือก็จะมาร่วมกันจัดกิจกรรมร่วมด้วยอย่างเช่นกลุ่มทะลุฟ้าที่เมื่อสักครู่ก็จัดกิจกรรมไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเวทีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อาจจะเข้าไปข้างหน้าใกล้ๆไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า กลุ่มมวลชนก็ทยอย มานั่งฟัง ขณะนี้เป็นการปราศัยของครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับซึ่งเป็นการปราศัยบนเวทีโดยมีมวลชนนั่งฟังอยู่บริเวณนี้นะครับผมจะ ใช้วิธีการก็คือซูมนะครับเพราะว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าประชาชนที่มานั่งฟังบริเวณนี้ อันนั้นนะนี่ฮะนี่เป็นเวทีที่ตั้งอยู่บริเวณ หน้าบิ๊กซีราชดำริซึ่งเวทีนี้ก็เป็นเวทีหลักของกิจกรรมในวันนี้แล้วก็เป็นเวทีที่จะมีการจัดกิจกรรมคาดว่าประมาณสัก 17 นาฬิกา 19:30 น.นะครับก็จะมีการสิ้นสุดกิจกรรมที่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะค่อนข้างไกลนะครับก็เป็นการตั้งเวทีฝั่งของ ถนนราชดำริตรงบริเวณสะพานลอยข้าม ไปยังเซ็นทรัลเวิลด์กับบิ๊กซีนะครับถ้าคุณผู้ชมพอจะนึกออก ก็ถือว่ามีการปิดถนนตั้งแต่แยกประตูน้ำไปจนถึง แยกราชประสงค์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศเวทีแล้วก็มวลชนที่มาฟังการปราศัยโดยเฉพาะในช่วงหัวค่ำที่ก็มีไฮไลท์อย่างที่ผมบอกไปทั้ง แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองรายอื่นๆก็มาร่วมกันปราศัยนะครับ นี่ฮะให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ครับก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้กิจกรรมม็อบ3กันยาโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็นัดหมายจัดกิจกรรมที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับโดยยึดบริเวณนี้เป็นพื้นที่หลักของการจัดกิจกรรมในวันนี้โดยที่มีการจัดระเบียบทั้งพื้นที่แล้วก็เรื่องของการรักษาความปลอดภัยต่างๆถ้าจากที่ผมสังเกตก็มีการ เรียกว่าจัดระเบียบพื้นที่ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับทั้งเรื่องของการตั้งเวทีการให้กลุ่มต่างๆที่มาร่วมจัดกิจกรรมก็แบ่งพื้นที่กันเป็นสัดส่วนทำให้รูปแบบการเดินหรือว่าอะไรต่างๆก็จะค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยนะครับในเรื่องของความสะดวกของมวลชนที่อาจจะเข้ามาบริเวณพื้นที่ตรงนี้ส่วนใครที่ ส่วนชนที่เพิ่งเข้ามาก็จะต้องผ่านจุดต่างๆที่มีการวางไว้นะครับ กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นการนัดหมายการชุมนุมคู่ขนานไปกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ จัดคู่ขนานกันไปนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้กลุ่มของบก.ลายจุดแล้วก็คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจัดกิจกรรมที่บริเวณแยกอโศกนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมทางการเมืองในเดือนกันยายนเนี่ยคาดว่าก็คงไปจนตลอดทั้งเดือนนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเราก็เห็นกิจกรรมทางการเมืองมาตลอดทั้งเดือนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มทะลุฟ้าเองหรือว่ากลุ่มแนวร่วมอื่นๆที่จัดกิจกรรมมาตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนะครับเดือนกันยายนก็คาดว่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นก็โดยเฉพาะกลุ่มของคุณณัฐวุฒิที่ประกาศว่าหลังจากเส้นตายวันที่ 4 นี้นะครับหากว่ามีสภาผู้แทนราษฎรมีการโหวตให้ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ไปจนกว่าจะลาออกโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมที่บริเวณแยกอโศกในการจัดกิจกรรมแบบ ไปกลับนะครับทุกวัน จนกว่าจะสามารถขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ นอกจากในสภาผู้แทนราษฎรแล้วนอกสภาผู้แทนราษฎรเองก็มีการจัดกิจกรรมคู่ขนานกันไปและคาดว่ากันยายนนี้ก็ สถานการณ์ทางการเมืองก็ยังคงน่าจับตาและน่าติดตามนะคุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทุกช่องทางได้ กับ The Standard นะครับแล้วก็ 19 นาฬิกาจะมีการวิเคราะห์อ่านเกม โหวตล้มนายกรัฐมนตรีโดยพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ใครที่เป็นแฟนคลับ The Power Game ก็อย่าลืมติดตามนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มี Content Creator ของ The Standard สองคนนะครับพี่เอกพี่ออฟก็จะมาร่วมวิเคราะห์ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามทุกรายการทุกแพลตฟอร์มของ The Standard ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับช่วงนี้ขออนุญาตรายงานม็อบ3กันยาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ